สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพานะครับทุกคนนะครับมายนโฉมในส่วนของตัวแคป S สีเงินโบของเรานั่นเองนะครับพร้อมโปรแม็กซิ่งคันนี้นี่นะครับคันนี้ สวยเลยนะครับเดี๋ยวไปชมความสวยงามของตัวแคป S สีเงินโบกันนะครับเดี๋ยวไปชมเลยครับ สำหรับโปรโมชั่นในส่วนของตัวแคป S สีเงินโบของเราวันนี้ครับพร้อมโปรแม็กซิ่งอย่างที่ได้เห็นในรูปไปแล้วนะครับในส่วนนี้นะครับใช้เงินดาวเพียง 9,999 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมแม็กซิ่งนะครับของแถมจัดเต็มคำนะครับมีที่นี่ที่เดียวที่ผมนะครับสุพจน์คนน่ารัก 0819713914 อีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์แน่นอนแล้วพบกันนะครับ